เงินบอกไม่หมูบอกจะบอกเลขไม่หมูไม่ยอมมันได้ยินถุงเงินเอาเงินขึ้นมานอนในรถบอก
เออ เออ เออ
ไหนทำไมไม่ซื้อ
โอ้
ถุงเงินมากิน
เออ
อืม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 
มันกินน้ำแดงทำไมไม่ซื้
ปาดโ
โอ
อ
อ้ตื่นขึ้นมาเลย
้ยไม่ไม่ไม่ได้ซื้อมาเลยลูก อ้าว
อืมพี่น้อง ตายบาด
เออ
ไปบ้านน้ำแดงก็
นี่พี่น้อง
โอ้เอาขนมขนมไปกินลูก
มี
เอ้ย
เออน้ำแดงก็ไม่มีแล้วลูกตอนนี้
ยังนอกบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ทำไมไม่เฮียงไม่ซื้อน้ำแดงมาไว้ไว้ด้วยล่ะ
โอ้โทษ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 
อืม อ๋อ
โอ้
อ่า อยากกินน้ำแดงล่ะครับ เอฟ ซี เอ้ยบาทนี่ เออ
โอ้พี่น้อง
โอ้
โทษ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 
ศูนย์แล้วบาดนี้ศูนย์แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวออกคลิปก่อนลูกเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ เพราะว่าร้านร้านมันมันมันอยู่ไกล
เออ
อืม
เห็นอยู่นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ซื้อ
เดี๋ยวถึงออกไปถึงไปซื้อลูกออกไปถึงไปซื้อเอาสัญญาสัญญาออกไปเดี๋ยวพ่อซื้อให้
อืม
อ่าสัญญาสัญญา
อืมอืม
เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวซื้อให้เอาโอเค
อืม
รู้อยู่มันจะกินน้ำแดงอ่ะ
เออเออเดี๋ยวไปซื้อให้ลูก
มันจะกินน้ำแดงไม่ซื้อ
มันมันไกลลูกมันไกลเดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถออกไปซื้อเลย
ก็รู้ว่าตรงนั้นกินน้ำแดงอยู่อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปถึงซื้อลูกอืมอืม ออกไปถึงซื้อเนาะ
ทำไมทำไมไม่ซื้อน้ำแดงถุงเงิน
เออก็ไม่บอกเดี๋ยวพ่อซื้อน้ำแดงไปด้วยนะก็ไม่บอก
ก็ยังก็นอนอยู่นะไม่ยังก็ไม่เรียก
เออไม่เฮียงนี่ไม่ยอมเรียกเลยโอ้
ไม่เรียกถุงเงิน
อืม
เออ
เป็นอะไรไม่เรียกถุงเงิน
เออ
อืม
กินอะไรก็ไม่ยอมเรียกถุงเงินเลยไม่เฮียงนี่หน้าตีจริงไม่เฮียงเนี่ยโอ้ย้
โอ พี่
เออ
แล้วแต่แรกก็ถุงเงินอยู่นั่นแหละแล้วก็ไม่ไม่ซื้อน้ำแดงถุงเงินกิน
น้องเอ้ย อ่า
เออเอาเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวพ่อซื้อให้นะลูกเด้อ
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษ
ออกไปก่อนนะลูกเนาะ
ศูนย์แล้วมือ
อ่า
เออศูนย์แห้งแล้วเมื่อนี่พี่น้อง
ศูนย์แล้ว
อ่า
อืม
คืบตีนตึบตึมอยู่
เออ
ปาดโทษ
เออ
อืม
อืม
โอ้
น้ำแดงก็ไม่ได้กินตาก
เออ
น้ำเดือ
แดดอีก
เออ
เออ
ถุงเงินไปไปกองสลากเพิ่งกลับมาแล้วไม่ไหวทำไมไม่ได้ถุงเงินกิน
โอ
ไปกองส้ลาก
อ้าวเงินไปกองสลากมา
โอ
โอ้โ
ถุงเงินเพิ่งมา
้
ถ
มาเมื่อเช้าเนี่ย
เอ้า
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษ
พ่อถุงเงินทำไมไม่บอกพ่อก่อนไปกองสลากลูก
ก็ถุงเงินบอกว่าถุงเงินนอนไง
เออก็รู้แต่
เออ
มันบอก
ว่านอนเฉยๆเนาะ
เพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อย
อืม
ก็ถุงเงิน
พี่น้อง
อืม
น่ะกินน้ำแดงอ่ะ
เออเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวพ่อซื้อให้
ปาดโท
เอาขวดใหญ่ๆเลยนะลูกเนาะ
ปาดโทษปาดโทษ
เอาขวดใหญ่ๆขวดบิ๊กเลยเนาะ
ฮะ ฮะ
อืม
อ่า
อะไรอ่ะ
นะ ถุงเงิน
ครับ
ไหนว่าไอ้ ปู่กว้าง
ครับ
ปู่กว้างไปได้เลขมากับปู่ภูมิบ่ลูก
อืม
ไม่รู้อ่ะไม่ได้กินน้ำแดง
เออเดี๋ยวออกไปพ่อซื้อให้
โอ้
เดี๋ยวพ่อซื้อให้ออกไปซื้อให้ลูก
มันขามใส่ปัดปีกปลาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม เออ
เอาเอาตูไปกองสลากกี่เปียง
เออ
ถุงเงิน
เออ
เออ
เอา
ที่ว่าไปมาห่อนๆไม่เมื่อยนี่
เออ
ไม่ยอมไม่ได้กินน้ำแด ง
เออเอาเอาเดี๋ยวพ่อมาหาเฮงสัญญาก่อนจะซื้อให้ก่อนเนาะ
เออ โอ้โทษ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 
อ่าเดี๋ยวจะซื้อให้ก่อนเดี๋ยวไปกินน้ำแดง
ปาดโทษปาดโทษ
เออ เดี๋ยวออกไปพ่อซื้อให้เลยขวดบิ๊กใหญ่ๆเลยลูกอืม
เฮ้ย เฮ้ยสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออไปกินก๋วยเตี๋ยวลูก
เออ
ไปกินตรงนู้นเลยนะ
เออเออ
โอ้โทษ
ของเงินที่ไปเคยไปกินน่ะพ่อไหม
ตรงไหนลูก
โอ้เดี๋ยวแต่ได้
ตรงที่ที่ตรงปั๊มน้ำมันน่ะ
โอ้บาทนี้มาไก่เฮละบาทนี้
โอ้ เออ
ต้องมาถุงเงินไปกินตรงนั้นนะทำงานนะถึงจะให้
อ่าเอาสัญญาสัญญาสัญญาอ่าเอาสัญญาเอามาบอกเลยลูกมาอ่า
โอ้
โอ
หัน้ขางใช่แล้วพี่น้องเอ้ย
เออ อืม
เอาไปยังไงไหนว่าไปกองฉลากมา
เออ
ครับถุงเงินไปเพิ่งมา
อ่าเป็นยังไง
เอา
ไปหาปู่ภูมิที่ที่อยู่ที่มียังทำงานนู่นอยู่ไกลๆนู่น
บ้าง
โอ
โอ
ถุงเงิน้ไป
้ เออ
ไปก็บอกก็บอกแม่หมอ
อ่ะ
บอกบอกแม่หมอบอกแม่หมอแม่หมอไม่ได้ยิน
อืม
โอ้
บอกมันถุงเงินไปหาหาปู่กว้างมา
ครับผม
เออ
แม่หมอก็เฉยอยู่ของเงินก็ก็มาขึ้นมานอน
โอ
โอ
เหมือน้เดิ้ม
ยพอจับบริยินแล้วเนาะ
เออ เออ
ถุงเงินบอกแม่หมอบอกจะบอกเลขแม่หมอไม่ยอมมันได้ยินถุงเงิน
เออ เออ
ถุงเงินขึ้นมานอนในรถรอ
เออ
นี่ยังไปเกี่ยวข้าวอะไรไม่รู้
เออ
เออ
ถุงเงินไม่เห็นไม่เอียงเลย
เออโอ
ไม่รู้ไม่เอียง้ไปไหนถุงเงินนอนในรถ
โอ้
โอ
โอ้
้
อยู่นู่นก็ไม่เห็นไม่เอียง
เอา
เห็นแต่แม่หมอเดินไปนู่น
เหรอ
เดินมาถุงเงินก็ลงมาเรียกแม่หมอ
อืม
ถุงเงินจะบอกแม่หมอว่าปู่กว้างให้เลขมา
อืม
โอ
อ้
ปู่กืว้างให้มาตัวไหนรู้ไหม
ม
ตัวไหนลูก
บอกไม่ได้กินน้ำแดง
โอ้ได้กินได้กินเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อกินเดี๋ยวพ่อพาไป
โอ้โทษโทษโทษ
เออได้บอกก่อนเดี๋ยวพาไป กินน้ำแดงลูกเอาขวดบิ๊กใหญ่ๆเลย
โอ้โทษ
อืม
หันขางใส่ปลาปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย
เออ เอา
ว้าย
เอามาบอก เอฟ ซีลูก
ฮะ
เอฟ ซี รอด้วยลูก เอฟซีรอ
ไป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 
ที่มาเยอะๆไปเลย
เออ
เฮ้
ถ้ามาไม่เยอะไม่ออกให้หรอก
โอ้เข้ามาเยอะยังไงเออเข้ามาเยอะเลยบ่ลูก
โอ้โห
นะ
โอ้โทษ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 
เออ เอา
อ่าโอ้ไปกองสลากมาบ่ธรรมดาพี่น้องได้เรียกมาแล้วพวดพวด
มาอืม เออ เออ
โอ้โทษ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 
เออ เอออะไรลูกนะทำอะไร
เฮ้ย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 
ฮะ
ดีใจไง
โอ้ดีใจ
โอ้โท
โอ้โธดีใจ
ดีใจหาปู่กว้างมา
โอ
โอ้้
อืม อืม โอ้ไปหาปู่กว้างมาเลยดีใจ
อืม
เงินดีใจมากเลยดีใจมากเลยไปได้เลขเลขมาทั้งสามตัวเลย
อืม
เอาได้สามตัว
แต่สามตัวดอกเงินสองตัวด้วย
โอ
เอาของถุงเงินสองตัว
้
ใช่ของปู่กว้างเลยนะ
โอ้โห
ปู่กว้างบอกว่าไงรู้ไหม
ว่า
เออ
พ่อไหมพ่อว่ามาหาเฮง
ไงครับ ครับผม
เออ
ปู่กว้างให้มานะจำไว้นะ
เออ
เออจำไว้
ปู่กว้างให้ แปดหกห้า
โอ
โอ้้
แปดหกห้านะ
เออ
ตอนแรกเขาบอกว่า
ครับผม
มัน มันอะไรนะ
อืม
เขาบอกว่า มันมันมันเก้า เจ็ดห้าตอนแรก
เออ
เออ
ปู่กว้าง
เก้าเจ็ดห้านะที่อยู่ปู่ขาวน่ะ
ครับ
เออ
ที่ที่ที่ปู่ขาวที่ที่ปู่นี่น่ะ
โอ้ปู่คำน่ะ
ปู่คำ
เออ
อืม
ไปวันนั้นหนูเงินได้เก้าเจ็ดห้า
โอ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนใหม่แล้ว
้ โอ
โอ้ได้เปลี่ยน้แล้ว
เปลี่ยนใหม่ ใช่เปลี่ยนใหม่แล้วปู่กว้างบอกตัวเงินไปบอกบอกพ่อไอ้กับแม่เฮียงนะ
เออ
เออ
พอดีตัวเงินมาหาแม่เหมอจะบอกแม่เหมอนะ
เออ เออ
บอกว่า
อืม
แปดหกห้า
โอ
แปดหก้ห้าโอ
เฮ้ยแปด้หก ห้า
อ๋อ
อืม
แล้วถุงเงินปู่กว้างก็บอกว่ามันมันมีล่างนะ
หือ
ศูนย์หกสองตัวเลย
โอ้
แค่นี้
แค่นี้
ของปู่กว้าง
ครับผม
ของถุงเงินให้วันออกวันที่ที่หนึ่งแล้วกัน
โอ้
เอา
ที่หนึ่งถุงเงินจะบอกชัวร์เลย
อักเอาตัวสนี
ถ้าบอกที่หนึ่งบอกเอฟ
โอ้
ซี แล้วทุกคนแล้ว
โอ้นัดแล้ววันที่หนึ่ง
น่าเป็นที่หนึ่งของเงินไปกองสลากดูดีๆก่อนถุงเงินจะมาออกให้
โอ
โอ้
ให้ไป้กองสลากก่อนนะ
อ
เออ
ถุงเงินให้ชัวร์เลยืนะ
ม
เออ
งวดนั้นนะถุงเงินให้หกหนึ่งเลยนะ
โอ
หือ้
หนึ่งงวดที่แล้วหกหนึ่งได้
โอ
เออ
ได้ทั่วประเทศเลย
้
เออ
ถุงเงินไปกองสลากได้หกตัวด้วย
อืม เออ
ว้าโถ
หกตัว
เออ
อืม
ได้หกตัวด้วยนะ
เออ
ถุงเงิน
เอา
อืม
ได้
งวดที่แล้วหกตัวได้ตัวไหนลูก
ก็ได้เหรอ
เออ
อืม
ก็จำได้นะ
เออ
มันมันเก้าศูนย์เก้า
อืม
อืม
แล้วก็แล้วก็อะไรอ่ะ ก็เก้า เก้าเก้าอะไรไม่รู้จำไม่ได้
เอ้าไหนบอกว่าจำได้ลูก
ไม่ได้ จำไม่ได้มันหกตัว
เออไม่ใช่
มันนานแล้วอ่ะ
ไม่ใช่หกศูนย์หกเหรอ
ไม่รู้
หกศูนย์หก เก้าเจ็ดศูนย์ งวดที่แล้ว
ใช่
อ้าวไหนพ่อจำได้ถึงเงินจำไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้
เออ
เงินจำไม่ได้มันหลายตัว
อืม เนอะ
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้จะให้หลายตัวลูกเอาแค่สามตัวตรงๆก็พอ
ไม่ถุงเงินไปกองสลากก่อน
เออแต่ของปู่กว้างลูกของปู่กว้างตัวไหนลูก
เงินจะให้ ของปู่กว้างเหรอ
เออ
เงินจำได้นะ
เออ
ของปู่กว้างเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะ ของปู่กว้างบอกว่าแปด แปดหกห้า
แปดหกห้า
ใช่แปดหกห้าของเงินจำได้แปดหกห้า
เออ
แปดหกห้า
เออ
ก็ศูนย์หกด้วยนะ
แล้วศูนย์หกด้วย
ครับของปู่กว้างนะของปู่กว้างบอกสองตัว
อืม เออ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวสองตัว
ครับ
อืมสามตัวนี่แตกตรงไหมลูกของปู่กว้างนี่
ไม่รู้แต่ปู่กว้างให้อย่างนั้นมาถุงเงินไม่รู้
เออ อ๋ออืม
แต่ของถุงเงินมีสองตัว
เออ
ถุงเงินไม่ไม่มีเยอะ
เออขอ
ถุงเงินได้แค่สองตัวนะ
โอ
สองตัว
้
ใช่มันได้หนึ่งให้สองตัว
โอ้สองตัว
เอ๊มันไม่รู้ให้ถุงเงินไปก่อน
ขอ เออ
อ่ะ
ให้ไปกองสลากอีกก่อนนะ
โอ
เออ
้
เขาเรียงกันอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เรียงอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
มันก็เป็นกลมๆเป็นกลมๆ
เออ
อืม
เป็นกลมๆ
เออ
ตั้งหกกลมน่ะ
โอ
เออ
หก้กลมใช่ไหมหกกลมเงินก็เป็นนั่งมองอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เออ
ของเงินหิวขนมใช่ไหม
เออ
อืม
ก็ของเงินก็ออกมา
อืม
ออกมาก็ปู่กว้างบอกถุงเงินถุงเงินมามาลูกมาปู่ได้แล้ว
อืม อืม
อืม
ถุงเงินก็ก็ออกมาตามปู่กว้าง
อืม
รู้ไหม
อืม
ปู่ภูมิ กินน้ำหมากน่ะของเงินใส่น้ำ
อืม
อืม
หมากใส่ถุงกระเป๋าให้ไปกินในในในนั้นกิน
อืม
อืม
แล้วปากแดง
อืม
แล้วมันมีที่ขายใส่ก็ใส่ถุงนะถุงก็
อืม โอ
ก็
้
ก็ไปเอากับปู่มา
อืม
อืม
แล้วก็หนังยางกลมน่ะรัด
อืม
แล้วมาใส่กระเป๋าถุงเงิน
อืม
มันแตกใส่กระเป๋าถุงเงินเปียกหมดเลย
อืม อ่า
โอ
โอ้
้
ปู่ภูมินี่ไม่รู้เรื่อง
เออ
ตัวไหนก็ล่างอย่างเดียว
ศูนย์หก
หือ
ศูนย์หกล่างอย่างเดียว
ศูนย์หก โอ
ปา
้
ล่างอย่างเดียวนะศูนย์หก
ดโทษพี่น้อง
โอ
ปาดโทษ
ของ
้
ปาดโทษ
ปู่กว้าง
ครับผม
แปด หก ห้า
โอ้
ศูนย์หก
โอ้
โทษพี่น้องเอ้ย
อืมแปด
ของ
เออ
หกห้าศูนย์หก
พ่วง
ปัดโทษปัดโทษที่เด็ดได้ตัวนี้
อืม
ครับ
อืม
ปัดโทษปัดโทษ
ค่าค่าค่าสามตัวแตกนะ
เออ
หือ
ค่าสามตัวแตกนะ
หือ
ของเงิน
หือ
ของเงินจะจะไม่ออกให้ของเงินจะออกแต่วันที่หนึ่งอย่างเดียว
โอ
เออ
ของเงิน้จะไม่ออกอีกของเงินจะออกแต่วันที่หนึ่งอย่างเดียว
โอ้
ให้คนมาดูครับพ่อไหวกับพ่อมหาเฮงเยอะๆเลย
โอ้โธ
อืม
บอกว่ารอติด
อืม
ติดตามรอของเงินื
อ ม
ของเงินจะพูดอย่างนี้
อืม
ถ้า เอฟ ซี ไม่ไม่ไม่ไปดูของเงินจะบอกให้
อืม โอ
อืม
้ อ้าวพี่น้องเอ้ย
จะได้ศูนย์หกนะ
เม็ดเดียวศูนย์หก
เออ
ครับศูนย์หกอย่างเดียวนะ
อืม อืม
ศูนย์หก แล้วก็ห้าหก ไม่ใช่พูดผิด
อืม
เงินแปดหกห้า
อืมเอาตรงๆเลยพี่น้องตรงๆเลยแปดหกห้า แต่ว่าล่างนั่น
ศูนย์หก
ศูนย์หกว่าสั้นพี่น้อง อ่า
ศูนย์หกนะ
โอ้
เงินให้ให้ศูนย์หก
ครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเงินก็ก็วันที่วันที่หนึ่งของเงินก็จะเอามาให้อีก
โอ้วันที่
ของเงินของเงินจะไปเข้าเข้าไปกองสลากอีกนะ
ครับ
วันนั้นของเงินดูผิด
โอ
ของเงิน้ดูเก้าศูนย์เก้า
อ่ะ
แล้วก็ ของเงินก็มาดูผิด
อืม
ของเงินของเงินจะกินขนมของเงินเลยไม่ได้กิน
อ่า
เออ
ของเงินเลยหิวขนม
เอา เอาเลย
เอาถุงเงิน
ออกมา
เออ
จับให้หน่อยลูกจับให้หน่อยจับ
อ่ะ
ตรงๆนะตรงๆนะลูกนะอืมอ่า
จับตรงๆอ้าว
แบบนี้ใช่ไหม
อ่า
ของแท้ของแท้
เออ ครับอืมของแท้
ซื้อเลยนะซื้อเลยนะ
อ
โอ้โถื
ม
ซื้อเลยนะศูนย์หกอ่ะซื้อเลยนะ
เออ
โอ
เออ
ศูนย์หก
้
ครับ
อืม
ศูนย์หกนะ
ซื้อเลยซื้อเลยว่าสัตว์พี่น้อง
เออ อืม
ซื้อเถอะก็ของปู่กว้างกลับไปกลับมา
เออ
อืม
ป้าคนไหนอยากได้ตังค์ซื้อขนมนะ
อ๋
เออ
อย่าลืมซื้อน้ำแดงให้ถุงเงินกินนะ
อ โอ
เอออ้ย่าลืมน้ำแดงของถุงเงิน
ถ้าออกตัวนี้นะถุงเงินจะขอน้ำแดง
อืม อื
โอ้
ม
ถ้าไม่ได้นะถุงเงินจะไม่ให้
โอ
อื้ ม
เงินจะไม่ให้อีก
อืม
อ่าพี่น้อง
เงินจะ
ครับผม
จะงอนพ่อไหวกับไม่เงียงเลย
อื
เออเอาโศกโศก
ม
เงินกูนี่ไม่เงียงมาก
มันมันๆครับผม
โอ้โท
อืม
อืม